สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอแต่ถ้าให้ไม่เป็นใต้คอมเมนต์ support ทางตรงค่าน้ำชากาแฟอะไรให้แม่หมอด้านล่างนี้เลยนะคะเมื่อโอนให้แล้วนะคะรบกวน add ไลน์ให้หาแม่หมอหน่อยนะคะเอาละค่ะนะคะเช้านี้เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะเป็นเช้าที่สดใสนะคะทุกคนเช้านี้เอาบุญมาฝากทุกคนเป็นเช้าที่สดใสก็คือวันมาฆบูชานั่นเองนะคะทุกคนเราก็เลยตั้งชื่อ random ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณท่านมีบางอย่างอยากจะสื่อสารกับคุณนั่นเองนะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราถวายน้ำพระเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ทำบุญใส่บาตรแล้วเราก็มาถวายน้ำพระแล้วเรารู้สึกว่า มีบางอย่างบอกว่าให้เราต้อง ทำชื่อแรนดอมนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณท่านมีบางอย่างอยากจะสื่อสารกับคุณณในวันนี้เลยค่ะนะคะท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ นะคะมาค่ะนะคะขออนุญาตนะคะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะเทวดาของทุกคนที่เป็นเจ้าของแรนดอมนี้มาช่วยเปิดนะคะไพ่ว่านะคะเทวดาประจำตัวคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณท่านอยากบอกอะไรกับพวกคุณทั้งหลายที่เข้ามาดูแรนดอมนี้คะนะคะให้ไพ่ออกมาตามที่ท่านอยากจะสื่อนะคะจะร้ายจะดีอะไรก็ให้คุณเอาไปปรับปรุงพิจารณานะคะทุกคนค่ะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรับความสุขแต่เช้ารับความสุขไปเต็มๆนี่คืออะไรคะนี่คือ The Death ชีวิตใหม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือความสุขครั้งใหม่ The Death ชีวิตคุณเห็นไหม The Death ชีวิตของคุณนะคะจะได้เริ่มต้นใหม่สักทีเห็นไหมนะคะ เหล่าพระวิญญาณปลดปล่อยนะคะสิ่งที่ไม่ดีจะหลุดพ้นออกไปจากคุณอีกาจะไม่มีในชีวิตคุณแล้วนั่นเองนี่คือนะคะนี่คือตัวตนของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามคุณจะได้รับชีวิตใหม่ แก้วสารพัดนึกนี่คือองค์พญานาคราชนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครดูคลิปเมื่อคืนนี้เรื่องพระอุปคุตท่านมานะคะท่านมาเอาอะไรมาให้คุณคะท่านเอาลูกแก้วสารพัดนึกมาให้คุณนั่นเองบริวารของท่านก็คือองค์พญานาคราชหรือมังกรนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือความสุขท่านเอาแก้วสารพัดนึกมาให้คุณและนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณอาจจะเป็นพญานาคราช อาจจะเป็นนะคะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ พ่อซื้อแม่ซื้อหรือบรรพบุรุษของคุณนั่นแหละค่ะนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณ ท่านมาบอกว่าเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ท่านมามอบแก้วสารพัดนึกให้กับคุณนั่นเองเขียวเหนียวซับนั่นเองนะคะ ทุกคน วันนี้วันพุธด้วย เขียวเหนียวซับแล้วเป็นวันเพ็ญพุธอย่าลืมตักบาตรนะคะ ตักบาตรตอนเช้าก็ได้นะคะ แล้วก็สวดบทพระอุปคุตหรือสวดบทอะไรก็ได้พญานาคก็ได้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะพญานาคมาเลยนั่นเองนะคะ ทุกคนมาค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณ เราคิดว่าเป็นพญานาคแน่นอนนะคะ ใครที่ นะคะศรัทธาองค์พญานาคหรือองค์พระอุปคุตหรืออะไรก็ตามที่ในใจคุณศรัทธา ท่านอยากบอกอะไรคะท่านมีบุญสัมพันธ์กับคุณ ท่านอยากบอกอะไรกับคุณณในเวลานี้คะนะคะ มาดูภพตนุของคุณค่ะ Temperance ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเตรียมตัวรับโชครับทรัพย์เตรียมตัวเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงโยกย้ายความรู้สึกที่มันอ่อมมันยมก็ได้ หรือเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่หลับที่นอนเพื่อปรับฮวงจุ้ยนั่นเอง เพื่อปรับฮวงจุ้ยบางคนนอนที่เดิมนอนที่เดิมไม่เก็บที่นอนหรืออะไรเงี้ยคุณลองเปลี่ยนที่นอนดูนะคะ อาจจะไปนอนอีกห้องนึง อาจจะนอนโซฟาอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อปรับฮวงจุ้ยของตัวเองสัก7วัน อะไรดีๆจะเข้ามาหาคุณนั่นเอง บางคนอาจจะได้เปลี่ยนแปลงที่ทำงาน บางคนเปลี่ยนความรู้สึกจากที่เคยอ่อมเคยยม วันนี้ฉันจะเป็นคนใหม่ วันนี้ฉันจะรักตัวเอง พรุ่ง เมื่อวานนี้ก็คือเมื่อวานพูดแบบนี้นะคะ และพรุ่งนี้ฉันจะดีกว่าเดิม พูดแบบนี้นี่คือ Temperance นั่นเองนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือราชินีถือเหรียญ Queen of Pentacles นะคะ เตรียมตัวโยกย้ายฐานะขึ้นสถานะเป็นมหาราณีเป็นเศรษฐีนีนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ค่ะนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณแก้วสารพัดนึกมาถึงคุณแล้วคุณจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชายภรรยาคุณจะมีโชคมีทรัพย์ แก้วสารพัดนึกใครอยากมีเบบีถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะมีเบบีคุณหาเงินเก่งนับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณท่านมาสื่อบางอย่างสิ่งบางอย่าง และท่านมามอบแก้วสารพัดนึกให้กับคุณณเช้าวันนี้ นั่นเองตั้งแต่เช้าวันนี้คุณจะได้แต่สิ่งดีๆ สิ่งงามๆชีวิตใหม่ๆ จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะต่อค่ะ The Devil นะคะ การปลดปล่อยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง สิ่งไม่ดีสิ่งมัวเมานะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีคุณจะถูกปลดล็อก นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณไสยหรืออะไรต่างๆ ท่านมาบอกว่าเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ ทำให้ตัวเองนะคะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะ แล้วท่านจะปลดปล่อยนะคะ สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ในตัวคุณนะคะ ก็คืออารมณ์ของคุณนั่นแหละค่ะ ที่ร้ายที่สุด เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งไปโทษใคร อารมณ์นะคะ สติอารมณ์ของตัวเองดีที่สุดและที่สำคัญเยียวยาตัวเองอย่ารอให้คนอื่นมาเยียวยานะคะทำจิตใจให้สงบนะคะ และก็เยียวยาตัวเองก่อน ถ้าคุณอยากได้ดอกไม้จากคนอื่น ให้คุณซื้อดอกไม้ให้ตัวเองก่อน นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือ The Devil ท่านจะมาปลดปล่อยนะคะ ปลดปล่อย The Devil ก็คือจิตใจของคุณนั่นแหละค่ะนะคะ ไม่ต้องไปโทษเจ้ากรรมนายเวรนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกแล้วนะคะ เมื่อคุณปลดปล่อยตัวเองได้แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ต้องโทษกันนะคะ แล้วก็กอดตัวเองรักตัวเอง คุณจงภูมิใจที่คุณมีเวลา 24 ชั่วโมง ตื่นขึ้นมาเช้านี้ มีลมหายใจ มีข้าวกิน มีเงินอยู่ในกระเป๋า แค่นี้คุณก็ขอบคุณตัวเองได้แล้วนั่นเองนะคะ สิ่งที่ท่านบอกแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ทุกคน แล้วนะคะ นี่คือ Page of Swords เด็กถือดาบ คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นนำความเชื่อมั่นตัวเองตอนเด็กๆเข้ามาในชีวิตนะคะ นี่คือสิ่งสวยงาม ชีวิตเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆนะคะ อย่าให้อารมณ์มาเหนือนะคะ มาคุมตัวเองนะคะ อย่าให้อารมณ์มาคุมจิตใจตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วท่านอยากบอกอะไรคุณคะ ณ ตอนนี้สิ่งที่ไม่ดีกำลังจะหลุดพ้นออกไปจากคุณ นี่ค่ะ ไม่หลุดพ้นได้ไงคะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งที่ท่านจะสื่อสารกับคุณนั่นเองค่ะ ทิ้งสิ่งเก่าๆ ทิ้งสิ่งเดิมๆนะคะ ถ้าคุณรู้สึกอ่อม รู้สึกยม วันนี้เป็นวันหยุด ให้คุณไปทำบุญนะคะ ให้คุณไปทำบุญแล้วทิ้งบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณรู้อยู่เลยว่าจิตใจคุณเป็นอย่างไรแล้วไปทำบุญซะนะคะ แล้วทิ้งตรงความอ่อม ความยม ความรู้สึกที่มันเหนื่อย ความรู้สึกที่มันล้า ความรู้สึกที่มันไม่ดี มันเป็นเนกาทีฟกับคุณ ทิ้งมันลงแม่น้ำ ไปตรงแม่น้ำนะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งใหม่ๆคืนมา กลับคืนมาอย่างง่ายดาย นั่นเองหรือไม่คุณก็ไปปล่อยปลาไหลซะนะคะ ความอ่อม ความยม และก็หอยขมซะ มันจะได้ทิ้งนะคะ ชีวิตที่ขมขื่นออกไปจากชีวิตคุณ นั่นเองค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ไม่ปล่อยหอยขมคุณก็ปล่อยปลาไหล นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เป็นพุทธ ไม่เป็นพุทธก็ปล่อยได้ นั่นเองค่ะ แล้วคุณก็ จะได้ชีวิตใหม่ๆเห็นไหมคะคุณเดินออกมาจากความอ่อมความโยนจาก8ถ้วยจุดที่มันหมด passion ให้เดินออกมาค่ะอย่าไปรั้งมันไว้มันก็คือเชื้อราชนิดหนึ่งที่เกาะกินหัวใจเกาะกินสมองคุณนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นคนใหม่เป็นคนที่รักตัวเองถ้าคุณรักตัวเองนะคะคุณจะไม่ทำร้ายตัวเองแน่นอนค่ะแล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วคุณจะเห็นแสงสว่างในชีวิตนี่คือเด็กถือนะคะเด็กถือไม้เท้าการงานธุรกิจการงานถ้ารู้สึกธุรกิจการงานของคุณ นี่คือธุรกิจการงานของคุณนะคะถ้าคุณรู้สึกแย่อย่าคิดว่าคุณแย่อยู่คนเดียวคนอื่นเขาก็เจอปัญหาเหมือนกันไม่ใช่ว่าคุณเกิดมาคนเดียวแล้วก็เจอปัญหาคนเดียวทุกคนมีปัญหาและเมื่อคุณแก้ไขสถานการณ์นี้ได้แล้วคุณได้มาดูคลิปนี้คุณจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานการงานที่คุณเจอมาอย่างหนักหน่วงมันจะมีไฟคุณจะมองเห็นช่องทางทางด้านแก้ปัญหาในด้านการงานของคุณนั่นเองนะคะเลิกอ่อมเลิกยมแล้วคิดซะว่าทุกคนก็เจอนะคะไม่มีใครไม่เจอถ้าคุณเลือกเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วคุณต้องเจอเหตุการณ์ทั้งดีทั้งร้ายเท่านั้นเองค่ะคิดแค่นี้แล้วคุณจะมีความสุขแล้วคุณก็จะไม่อ่อมไม่ยมเอาสมองตัวเองไปคิดแต่สิ่งสวยงามเอาสมองตัวเองไปคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองฉันได้เงินวันนี้500,000 บาทฉันได้เงินพูดแต่ฉันได้มีแต่ได้ได้ได้นั่นเองนะคะทุกคนแล้วชีวิตคุณจะมีความสุขค่ะต่อค่ะ5ถ้วยนะคะ5ถ้วยบางคนนะคะอ่อมยมมากนะคะในเรื่องการงานนะคะยิ่งคุณอ่อมคุณยมคุณนะคะเหมือนคุณเอาไฟเหมือนคุณเอาอะไรมาสุมใจตัวเองทั้งที่บางทีมันมีปัญหาแล้วมันมีทางออกแต่คุณไม่นึกถึงทางออกคุณตั้งกำแพงไว้ให้กับตัวเองอยู่ตรงนั้นเลยค่ะคุณไม่มองหาบันไดที่จะไต่เต้าให้ออกจากกำแพงขุมนรกขอบอันนี้ของคุณเพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้ดูตรงนี้แล้วให้คุณเข้าใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อบอกว่าที่มีบุญสำคัญมาสื่อกับคุณว่าคุณมีทางออกคุณเก่งนะคะอย่ามองว่าตัวเองด้อยค่าทุกคนก็เจอปัญหานะคะเพราะฉะนั้นมองหาบันไดให้เจอนะคะถ้าคุณอยากเป็นนะคะราชินีถือเหรียญหรือประสบความสำเร็จนะคะคุณก็ต้องนะคะหาบันไดของตัวเองให้เจอให้ออกมาจากหลุมดำหลุมดำครั้งนี้นั่นเองค่ะนะคะต่อค่ะแล้วไงต่อคะนะคะ5ถ้วยความอ่อมความโยมบางคนคิดฟุ้งซ่านนู่นนี่นั่นแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าการที่จะเป็นโรคซึมเศร้ามันไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคะทุกคนเมื่อไหร่ที่คุณมีจิตใจเข้มแข็งต่อให้คุณเศร้าแค่ไหนไม่มีเงินแค่ไหนนะคะถ้าคุณรักตัวเองมันจะไม่มีทางโรคซึมเศร้ามันจะไม่มีทางเข้ามาหาคุณมันคือแพนิคเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นจงหลั่งสารเอนโดรฟินเข้ามาหากับตัวเองให้ดีที่สุดค่ะนะคะ ต่อค่ะ Hanged Man นะคะ คิดทบทวนนะคะ คิดทบทวนเมื่อมีอารมณ์สภาวะอารมณ์ที่ร้อน สภาวะอารมณ์ที่แบบทำไมฉันต้องเป็นอย่างนั้น ทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้ มีแต่คำว่าทำไม ทำไม แล้วทำไมนะคะ คุณไม่ลองหาทางออก ฉันทำได้ ฉันต้องมีทางออก ทำไมไม่พูดแบบนี้นะคะ จงมองทางออก จงเห็นปัญหา เมื่อเห็นปัญหาจงหาทางออกในปัญหานั้นนะคะ ทุกปัญหามีทางออก ถ้าคุณมองดีๆ นั่นเองนะคะ คิดทบทวนนะคะ Hanged Man แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ Tower นะคะ ท่านบอกว่านะคะ บางสิ่งบางอย่างจุดแตกหักนะคะ คุณบางคนนะคะ Tower บางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะจบลง เห็นไหมคะ เมื่อมันจบลง เมื่อมันเกิดปัญหาที่มันร้ายแรง ธุรกิจมีปัญหาหรือคุณออกจากงานกระทันหัน ให้คุณตั้งสติให้ได้ และยอมรับปรับตัวนั่นเองนะคะ ถ้าใครเจอเหตุการณ์นี้ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีปัญหาทางด้านการงาน การเงินครอบครัว ถึงขนาดแบบว่า เป็น The Tower แล้วถ้ามันเป็น The Tower ก็ตั้งสติแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ลุกขึ้นสู้ คุณมีลมหายใจตราบใดที่คุณมีลมหายใจ มีวิชาชีพ มีอะไรต่างๆ มีสมองสองมือ คุณจะไม่ทำให้ตัวเองอ่อม คุณจะไม่ทำให้ตัวเองยมแล้วลุกขึ้นสู้ คุณดูดิคะ โอเปร่าวินที่ที่เขานะคะ เป็นแค่ผู้หญิงที่แบบพ่อแม่ก็ไม่มี เขาโดนข่มขืนตั้งแต่อายุ 14 เขายังเป็นนะคะ คนอันดับหนึ่ง มีอิทธิพลอันดับหนึ่งของอเมริกาได้เลย เพราะฉะนั้นคุณเองก็เหมือนกัน เขาล้มมากี่ครั้งนะคะ หรือว่าใครก็ได้นะคะ ที่คุณได้ศึกษาชีวิตของเขา คุณจะได้เรียนรู้ว่าเขาเองก็เจอปัญหาเหมือนกัน และนี่คือสิ่งสำคัญนำประสบการณ์ที่คุณเจออย่างเนี้ยนะคะ เอามาเป็นบทเรียน ถ้าคุณเจอเร็วๆนี้ก็คือให้ถือว่ามันคือจังหวะชีวิต แล้วมันจะมีการเปลี่ยนผ่านนั่นเองค่ะ 3 ดาบ คนที่เจอคลิปนี้แสดงว่าคุณเจอปัญหาหนักหน่วงเลย เมื่อคุณเจอปัญหาหนักหน่วงให้คิดทบทวน นี่คือ3ดาบค่ะ เห็นไหมคะ ใจคุณแทบแตกสลาย ปุ๊บปั๊บรับโชคนั่นเองนะคะ บางคนนะคะ เมื่อคุณรู้ว่าเอ้ยเหตุการณ์นี้ฉันจะต้องเป็นอย่างนี้ ให้ตั้งสติรับนะคะ แล้วก็ไม่อ่อมไม่ยม เราคิดว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณ ท่านกำลังมาสื่อสารให้คุณระวังนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าไพ่เนี้ยเป็นไพ่ที่เจอศึกหนักมากนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ เจอทั้ง The Tower นะคะ แล้วก็3ดาบ 3ดาบคือปวดใจนอนร้องไห้คนเดียวไม่มีใครช่วยคุณได้ แน่นอนค่ะ ถ้าไม่มีใครช่วยคุณได้ ไม่ต้องไปร้องขอเพื่อนเขาก็แค่บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่สุดท้ายคนที่จะพยุงหัวใจคุณให้เข้มแข็งได้ก็คือตัวคุณเองนั่นแหละค่ะนะคะแล้วยังไงต่อคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคะนะคะเขาจะฟื้นฟูได้ไหมคะนับจากนี้นะคะสิ่งที่เขาเจอมาคุณอาจจะเจอมาเป็นแบบนานแล้วล่ะค่ะหรือว่าบางคนกำลังเจอนั่นเองนะคะก็ขอให้มีสติตั้งแต่วันนี้ต่อไปตั้งแต่วันที่คุณได้มาดูนั่นเองนะคะต่อค่ะ โอ้ นะคะแล้วคุณจะได้หลุดพ้นนะคะนี่คือคุณกำลังนะคะผูกมัดตัวเองอยู่8ดาบนะคะทำอะไรก็ไม่ได้ติดขัดไปหมดให้คุณนะคะให้คุณไปตัดผม ลงคลองนะคะแล้วก็เอาเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชีวิตใหม่นะคะ Temperance นะคะคุณผูกตาแต่ว่าตาเริ่มคลายแล้วนะคะแล้วก็มัดมือนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมคะ8ดาบนะคะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าแล้วก็ข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะแล้วคุณก็ได้ชีวิตใหม่ไปทำค่ะแล้วแสงสว่างในชีวิตของคุณจะเกิดขึ้นแล้วก็ถวายน้ำมันแต่ถ้าใครอยู่บ้านนะคะอยู่บ้านนะคะก็คือออกไปข้างนอกนิดนึงแล้วก็เอาเสื้อผ้าเก่าๆใส่เสื้อผ้าเก่าๆไปแต่ข้ามคลองข้ามอะไรก็ได้นะคะแล้วก็เอ่ยนะคะให้ชีวิตคนเก่าทิ้งไปนะคะความอ่อมความยมแล้วชีวิตใหม่คุณจะได้กลับคืนมานั่นเองนะคะใครเจอคลิปนี้แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณรู้ไหมว่า อาการหนักของคุณแบบนี้มันจะกลายเป็นเบาลงมาทันทีแสดงว่าคุณยังมีฐานบุญอยู่ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้นั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วคุณเตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่คือนะคะมรสุมคลื่นชีวิตครั้งใหญ่ของคุณที่คุณกำลังเจอหรือคุณเจอมาแล้วถ้าคุณเจอมาแล้วมรสุมลูกนี้กำลังจะพัดผ่านออกไปจากชีวิตคุณนี่คือสองดาบแก้วสารพัดนึกคุณเห็นไอ้สองไม้เท้าแก้วสารพัดนึกสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะมีไฟคุณจะเห็นช่องทางทางด้านออกจากถ้ำแบบนี้นะคะองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณท่านอยากมาสื่อว่าให้คุณได้เข้มแข็งให้คุณอย่าอ่อมอย่ายมเมื่อเจอปัญหาแบบนี้ให้คิดว่าคนอื่นเขาก็เจอแล้วอย่าอยู่กับปัญหาสมมติว่าคุณโดนตัดแขนตัดขาคุณโดนตัดแขนตัดขาคุณก็จะทำยังไงไม่มีแขนไม่มีขาแล้วทำไมคุณไม่นึกถึงว่าเราจะทำยังไงเมื่อไม่มีแขนไม่มีขาแล้วโอกาสของเราเราจะต้องทำวิธีไหนที่เราจะอยู่รอดต้องคิดไปข้างหน้าแบบนี้ อย่าพูดว่าทำไมฉันไม่มีแขนไม่มีขาแล้วฉันจะทำอะไรได้อย่าคิดแบบนั้นเมื่อคุณไม่มีแขนไม่มีขาคุณยังมีสมองคุณยังมีนะคะลมหายใจ บอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะเป็นอย่างไร ไม่ต้องพูดแบบนี้ ให้พรุ่งนี้ฉันจะดีกว่านี้ เมื่อฉันไม่มีแขนไม่มีขา ฉันจะต้องหาโอกาสให้กับตัวเองให้ได้ พูดแบบนี้นะคะ มองหาโอกาสนั่นเองค่ะ เมื่อวานก็คือเมื่อวาน วันนี้ก็คือวันนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสของคุณ สองไม้เท้านั่นเองนะคะ คุณมีลูกแก้วนำทาง คุณมีลูกแก้วสารพัดนึกนำทางอยู่นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 มรสุมชีวิตแทมเพลนเห็นไหมคะ ที่คุณเจอณขณะนี้หรือคุณเจอแล้วนะคะ แสงสว่างนี่คือองค์เทพนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณท่านบอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะคลี่คลายมรสุมคลื่นชีวิตของคุณกำลังพังทลาย คุณจะมีลูกแก้วสองลูกแก้วก็คือลูกแก้วสีเขียวแล้วลูกแก้วสีชมพูนำคุณจะมีข่าวดีนะคะ ใครที่นะคะ ครอบครัวมีปัญหาในสถานะการเงิน คุณเตรียมตัวรับโชคนี่คืออะไรคะ นี่คือ10เหรียญอยู่ดีๆนะคะ มรสุมชีวิตมันจะจบลง มันจะจบลงอย่างง่ายดายถ้าคุณมีสตินะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนา นี่คือท่านมาบอกนะคะ แต่คุณต้องไม่อม ต้องไม่ยมนั่นเอง นี่คือ10เหรียญ คุณจะมีเงินเข้ามา เงินทางไหนเราไม่รู้ แต่คุณจะมีเงิน เงินก้อนใหญ่ 10เหรียญไม่ใหญ่ได้ไงคะ เป็นเศรษฐีนะคะ เป็นเงินกงสี เป็นเงินของครอบครัวก็ได้นั่นเองนะคะ ที่มีการแบ่งสรรปันส่วนกันแล้วคุณได้กำไรในกงสีครั้งนี้แบบมหาศาลนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ สำเร็จ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ความสำเร็จ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นักกอล์ฟ นักกีฬาหลายๆคน เขาก็เคยพลาด เขาก็เป็นคนสุดท้ายที่วิ่งแข่ง เขาก็ได้ที่สุดท้ายเหมือนกันนะคะ กว่าเขาจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ เขาก็ต่อสู้มาเหมือนกัน คุณเองก็ต้องภูมิใจและความสำเร็จครั้งนี้ คุณจงภูมิใจ คุณได้รับความสำเร็จหนึ่งดาบ ความสำเร็จที่มันได้มาด้วยความเก่งของคุณ แล้วคุณจงชมตัวเอง แล้วนะคะคุณจงภูมิใจและชมตัวเองว่าคุณผ่านจุดนี้มาได้ ขอบคุณตัวเองมากๆ ไม่ต้องไปขอบคุณคนรอบข้าง ให้ขอบคุณคนที่อยู่ตรงหน้ากระจกคุณนั่นแหละค่ะ คนที่อยู่ข้างๆคุณตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณคนนั้นที่เขาช่วยเหลือคุณ ที่เขาอยู่กับคุณตลอดเวลา ทำให้คุณได้มีวันนี้ ได้ทรัพย์ ได้สิน ได้ชนะอุปสรรคต่างๆ ที่คุณเจอมานั่นเองนะคะ พรุ่งนี้คือวันที่ดี วันนี้คือวันที่ดี ถ้าวันนี้คุณเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ ก็ขอให้บอกว่า ฉันจะสู้ให้ได้ ฉันมีกำแพง ฉันจะทลายกำแพง ถ้าคุณมีกำแพง คุณทลายกำแพงคุณเลยค่ะ แล้วหาบันไดในตัวคุณให้เจอ แล้วคุณจะได้โอกาสขึ้นเป็นนะคะ ราชินีถือเหรียญนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและนี่คืออะไรคะนี่คือ Page of Cup นะคะจงเชื่อแล้วปาฏิหาริย์นั้นจะมาหาคุณโดยเร็วถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีพลังพลังอะไรคะพลังศรัทธาพลังความไม่อ่อมความไม่ยมความไม่คิดฟุ้งซ่านความไม่จมปักความไม่มีเนกาทีฟคิดแต่เรื่องลบๆจะไม่มีแล้วคุณจะได้สิ่งดีนะคะค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะการปลูกต้นไม้มันไม่ได้เจริญเติบโตภายในวันเดียวแต่นี่คือปาฏิหาริย์แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนี่คือเด็กถือถ้วยนั่นเองนะคะนี่คือท่านเขาบอกว่าองค์พระอุปคุตจะมา ในรูปเด็กนะคะในรูปเด็กแต่ว่าคุณจะใส่บาตรหรืออะไรนะคะในพระที่เป็นรูปองค์ มีอายุก็ได้นะคะทุกคนแต่นี่คือองค์พระอุปคุตมาแล้วค่ะนะคะมาแล้วค่ะนะคะมามอบความสุขให้คุณคุณไปขอเลยค่ะถ้าคุณศรัทธาพญานาคคุณก็ขอพญานาคหรืออะไรก็ได้นั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วคุณจะได้อะไรคะ ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะบางคนมีความคิดมากคิดเยอะนะคะบางคนมีความคิดมากคิดเยอะ9ดาบนะคะ9ดาบไม่ต้องเป็นกังวลค่ะทำตัวนิ่งๆไว้แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณเกิดขึ้นกับคนที่นะคะมีความบากบั่นมีความทะเยอทะยานมีความไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคนั่นเองค่ะนะคะวันนี้เป็นวันที่สดใสจำไว้นะคะวันนี้คือวันที่โชคดีของคุณในทุกๆวันพูดแบบนี้และวันนี้คือโคตรโชคดีไม่ว่าจะเจออะไรให้บอกว่าฉันโชคดีฉันโชคดีและฉันก็โชคดีพูดแบบนี้ทุกเช้าทุกวันทุกเวลาเวลาคุณเจอความอ่อมความยมนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วอะไรคะไม่ต้องอ่อมไม่ต้องยมค่ะนะคะสิ่งใหม่ๆนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วบารมีคุณจะบังเกิดนี่คือ The Empress คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณปรารถนามันถึงวาระของคุณแล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะมีเบบีแล้วความอุดมสมบูรณ์ถ้าวันนี้คุณว่างคุณไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง วันนี้นะคะที่เป็นผู้หญิงชีวิตใหม่คุณจะมีแก้วสารพัดนึกเราบอกเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณท่านบอกเลยว่าท่านจะมอบความสุขมีทุกอย่างให้คุณได้ตามปรารถนาความอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยโภคทรัพย์นะคะคุณจะมีฤทธิ์มีเดชมีวาสนานะคะถ้าคุณเลิกอ่อมเลิกยมเลิกคิดฟุ้งซ่านเลิกคิดลบนั่นเองนะคะทุกคนให้แต่สารเอนโดฟินหลั่งมาในชีวิตคุณหลั่งมาในสมองคุณนั่นเองนะคะนี่คือนะคะ The Empress แล้วคุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์นะคะจากนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุญสัมพันธ์มาสื่อกับคุณนั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะนะคะแล้วไงต่อ ขอบคุณค่ะ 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 แล้วนี่อะไรคะ จัสติสคุณจะได้รับความยุติธรรมในครั้งนี้ มันถึงเวลาแล้ว แค่คุณไม่อ่อมไม่ยมแล้วพูดว่าฉันโชคดี ฉันโชคดี ฉันโชคดี และฉันโชคดี หรือมันผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ อย่าให้ยายแหลม อย่าให้ยายแหลมเข้ามาใกล้ และนี่ถึงเวลาการเปลี่ยนผ่านจากชีวิตที่คลื่นชีวิตมรสุมชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนผ่าน คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมในเร็ววันนี้ แต่ถ้าคุณมีคลื่นพลังงาน Higher Self ดีๆที่เป็นบวกนะคะ มีพลัง alert อยู่ตลอดเวลา คุณก็จะได้รับเร็ว แต่ถ้าคุณมีพลังด้านลบเยอะนะคะ คุณก็จะได้รับช้า นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ สองดาบนะคะ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัย ความยุติธรรมมอบให้คุณอยู่แล้ว มาถึงคุณแล้ว จงรับเอาความยุติธรรมนี้ การติดต่อสื่อสารอะไร ถ้าใครมามอบงานหรือคุณจะลงมือทำอะไร ให้ลงมือทำเลยค่ะ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัย สิ่งนั้นมันคือของคุณค่ะ รับเอาไว้เลยค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัยว่าคุณจะได้มาจากไหน ให้รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณท่านรักและเอ็นดูคุณมาก ท่านเป็นห่วงคุณ ท่านมอบแก้วสารพัดนึกให้กับคุณ ตั้งสองแก้ว ไม่ว่าจะแก้วสารพัดนึกสีชมพูด้านความรัก แก้วความมั่งคั่งร่ำรวยสีมรกตนะคะ สีเขียวความสุขครั้งใหญ่ของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะได้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนผ่านจากมรสุมชีวิต กลายเป็นความสุขในชีวิต นั่นเองนะคะ ความจะติดคุณจะได้รับความยุติธรรมในครั้งนี้ นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากบอกอะไรกับคุณที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณ ชีวิตก้าวชีวิตใหม่ ความสุขของคุณ ความจัติกคุณได้รับความยุติธรรม คุณได้รับความยุติธรรมแน่นอนค่ะนะคะ มาค่ะนะคะ สี่ดาบ 4 วันไม่เกิน 4 วันนะคะ รอนอนรอแบบมีความสุขความรักความอิ่มเอิบครั้งใหม่นะคะ ความอิ่มเอิบครั้งใหม่นะคะ ไม่เกิน 4 วัน รอจังหวะโอกาส นอนชิวๆนอนหลับ เอาให้ตัวเองนอนหลับทำให้ตัวเองนอนหลับ อย่าอ่อมอย่าโยมเนี่ย คุณนอนไม่หลับ ท่านบอกว่าตอนกลางคืนกลางวันพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วสิ่งดีๆจะมาหาคุณเองนะภายใน 4 วันนี้จะเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ ภายในวันนี้คุณ 4 วันนี้คุณจะได้รับความยุติธรรม 1,000,000%ค่ะนะคะ ให้คุณนะคะ นอนให้เต็มที่ไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน ชิวๆนั่นเองพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายของตัวเอง ท่านมาเตือนว่าให้คุณรักษาสุขภาพร่างกาย นอนให้เพียงพอนะคะ แล้วสิ่งดีรอนะคะ รอแล้วก็ทำงานแบบมีความสุข แล้วสิ่งนั้นจะบังเกิดขึ้นกับคุณความรักนะคะ ท่านรักและเอ็นดูคุณมาก ท่านมาบอกคุณสื่อสารกับคุณแล้วคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองค่ะ และ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและความสำเร็จจะมาหาคุณนี่คืออะไรคะ นี่คือ King of King ถือดาบค่ะ King of Swords นะคะ แล้วคุณจะมีความสำเร็จท่านนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายนะคะ ท่านมาบอกเลยว่าคุณจะมีบารมี คุณจะมีวาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดภายใน 4 วันนี้ ความสำเร็จความสุขจะกลับมา Temperance ออกมาแล้วค่ะ ชีวิตที่อ่อมที่ยมของคุณ คุณจะปลดล็อกได้โดยอัตโนมัติไม่เกิน 4 วันนี้ ให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วนี่ท่านมาประทานความสำเร็จให้กับคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดนับจากนี้นะคะ คุณจะได้ตามความสุขแก้วสารพัดนึกนี่ค่ะชีวิตคุณนะคะ The Death ชีวิตใหม่แล้วคุณมีแก้วสารพัดนึกครอบครัวของคุณก็จะมีความสุข ใครที่เคยอ่อมเคยยม นับจากนี้ให้ดู random นี้แล้วชีวิตคุณที่มีมรสุมชีวิตไม่เกิน 4 วัน รอภายใน 4 วันแล้วนอนให้หลับ รักษาตัวเอง รักษาสุขภาพตัวเอง แล้วคุณจะได้รับชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้นี่คือราชาถือดาบความสำเร็จเด็ดขาดในชีวิตของคุณจะเกิดขึ้นภายใน 4 วันนี้นั่นเองค่ะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ